ส่วนกรณีนะครับที่ DSI นะครับได้ออกหมายเรียกพระธัมมชโยเข้ามารับทราบข้อกล่าวหานะครับเกี่ยวข้องกับการฟอกเงินรับของโจรคือกำหนดนะครับต้องเข้ามารับทราบข้อกล่าวหาวันศุกร์นี้ 8 เมษายน แต่ล่าสุดนะครับทางทนายความของพระธัมมชโยนะครับก็ส่งหนังสือถึง DSI คือต้องการที่จะขอเลื่อนการรับทราบข้อกล่าวหาออกไปก่อนเมื่อวานนี้นะครับพันตำรวจเอกไพศิษฐ์วงเมืองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ DSI ก็ออกมาบอกนะครับว่าหลังจากได้รับหนังสือติดต่อจากคุณสัมพันธ์เสริมชีพทนายความวัดพระธรรมกายโดยบอกนะครับว่าพระธัมมชโยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายขอเลื่อนการรับทราบข้อกล่าวหาการฟอกเงินและรับของโจรออกไปก่อนหลังจากที่ DSI นะครับก็ได้ส่งหมายเรียกให้เข้าพบคือวันศุกร์นี้ 8 เมษายนเวลา 9 โมงเช้าโดยทางทนายความก็บอกนะครับว่าทางพระธัมมชโยพร้อมที่จะไปรับทราบข้อกล่าวหาคือวันที่ 6 พฤษภาคมแทนก็คือขอเลื่อนออกไปเนี่ยเกือบ1 เดือนนะครับในหนังสือขอเลื่อนเองยังบอกด้วยนะครับว่าพระธัมมชโยติดภารกิจบวชสามเณรภาคฤดูร้อนรวมถึงภารกิจอื่นๆครับ
ซึ่งทางสำนักคดีการเงินการธนาคารของ DSI นะคะบอกว่ายังไม่ได้พิจารณาว่าตกลงจะให้เลื่อนหรือเปล่า แต่ว่าวันพรุ่งนี้ล่ะค่ะ 7 เมษายนจะมีการประชุมพิจารณาอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเบื้องต้นคาดว่าน่าจะมีมติให้เลื่อนการรับทราบข้อกล่าวหาได้ในครั้งแรก แต่ว่าคงไม่ปล่อยให้นานจนเกือบเดือนหรอกค่ะ เดี๋ยวรอดูสำหรับการประชุมที่จะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้ค่ะ
ครับซึ่งก่อนหน้านี้เองนะครับทาง DSI ก็บอกแล้วนะครับว่าหากมีการขอเลื่อนเข้ารับทราบข้อกล่าวหาก็ต้องรอดูด้วยนะครับว่าเหตุผลนั้นเหมาะสมหรือไม่คือเบื้องต้นอาจจะให้เลื่อนได้1ครั้งนะครับแต่ถ้าครั้งที่2เรียกแล้วยังไม่มาอาจจะต้องออกหมายจับต่อไปครับ
ค่ะ ค่ะ